สวัสดีค่ะวันนี้นะคะอยู่กับช่องพร้อมเลิฟยูนะคะ วันนี้นะคะทุกคนเรานะคะจะมา กินข้าวกันซึ่งเป็นข้าวเย็นแล้ว คือเราไม่รู้จะมาทำอะไรแต่อยากถ่ายคลิปนะคะ เพราะว่าแบบ กว่าโอ้ยร้อนยัง โอเค วันนี้โอ้ยร้อนวันนี้นะคะ เรานะคะจะมาแบบว่า vlog วัน เกือบวันหนึ่ง เดี๋ยวเราถือเกี๊ยวเข้าไปก่อนเกี๊ยวน้ำ แล้วก็มีนมบางอย่างด้วยค่ะ คือเรานั่งตัวนี้นะคะ มีแพดดู มีนมช็อกโกแลต มีน้ำเปล่า มีเกี๊ยวน้ำนะคะยังไม่เคย โอเค โอ้เตะเก้าอี้ โอเคนะคะ แล้วเราก็จะเอาส้อมไปด้วย ไป กินกัน ปิดประตู โอเค บอกเสียงลงเลย
อร่อยจังเลยเธอไม่เคยทำให้ฉันผิดหวังเลยนะ
โอเคลงมาคัน
สวัสดีครับ ขอซื้อหมีตัวนี้หน่อยครับ นี่ครับมันอยู่นี่ครับ หมีตัวนี้น่ะสุดยอดเลยนะคะ โอกาสหน้าเชิญมาที่ร้านใหม่นะคะ เดี๋ยวก่อนค่ะเธอจะเอาหมีไปไหนนั่นมันของฉันนะ
อร่อย
ฉันใช้มันหนุนแทนหมอน ไป ฉันจะต้องได้เงินเดือนเพิ่มแน่นอน เอาเงินฉันคืนมานะ โอ้โห ฉลองเร็วเกินไปซะแล้ว เชิญเข้ามาได้เลยจ้าทำตัวตามสบายเลยนะ ขอแค่อย่าเอาเท้าวางบนเบาะก็พอ แต่ว่าเท้าของฉันมันเย็นนี่นะ เดี๋ยวฉันจะจัดการให้เดี๋ยวนี้แหละรอแป๊บ อันนี้ฉันทำรองเท้าแตะโลโก้มาให้เธอเนี่ย หวังว่าคงจะถูกใช้พอดีนะ และนี่ก็คือห้องของฉันจ้ะตามมาเลยตามมาเลย เดี๋ยวฉันจะโชว์ห้องครัวให้เธอดูเอง
เจ็บ โอเคเดี๋ยวขอตัวไปกินก่อนนะ
ฉันขอซื้อตุ๊กตาหมีตัวนี้
นม
ได้เลยค่ะนี่แหละค่ะเงินทอนของคุณ เดี๋ยวก่อนค่ะส่งมาให้ฉันก่อนสิฉันเอาเงินซ่อนไว้ในนั้นน่ะโอเคเอาคืนมาได้แล้วโอ้ย ดีกันจังเลยฉันจะซื้อของเล่นพวกนี้ให้หมดเลย
อร่อยจริง
ว้าว
ขอลาไปก่อนนะคะล้อเล่นเดี๋ยวขอไปกินข้าวก่อน
ต้องมีเงินให้
เอาก่อนเดี๋ยวเรามากินนมนิดเดียวนิดเดียวจริงเหลือแค่นี้
ต่างหากที่จะซื้อตัวนี้ ฉันมีตุ๊กตาหมีตัวหนึ่งเหมือนกันแค่อย่างกับแกจะต้องซื้ออีกตัวเพื่อที่จะมาเป็นเพื่อนกันอันนี้มันของฉันไม่ของฉันต่างหากเล่า อร่อยจังเลย
นมหมดแล้วหนึ่ง
ชามันรสชาติดีใช่ไหมล่ะฮะ
ต่อไป
แต่ว่านี่มันแก้วเปล่านะ
น้ำเปล่า
แถมยังเป็นแก้วของเล่ ต่างหากฉันอยากจะดื่มชาจริงๆน่ะ แต่ว่าปาร์ตี้ชาจบลงแล้ว ฉันควรไปได้แล้วล่ะ บ๊ายบาย ใครจะไปสนเพื่อนแบบนั้นกันล่ะ ในเมื่อมีของเล่นแบบนี้เนาะ ดื่มชาไปของเล่นเหล่านี้สนุกกว่าตั้งเยอะเลย
ขอลาไปก่อนนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะล้อเล่นโอ้ยล้อเล่นสองรอบ
ไม่มีใครมาคอยบ่นว่าเรา
พู
หมูเด้ง ก็อยากจะบอกว่าแบบหมูเด้งมันก็เค็มไปหน่อย แต่อร่อยเด้งนุ่ม
เนื้อนะครับ แต่จริงๆทุกอย่างก็คือของหวาน มันมีน้ำอยู่ด้านล่าง มาอร่อยจริงเหรอ ผมว่ามันเปรี้ยวนะ <laughs> ผมว่ามันต้องเป็นอมยิ้มเปรี้ยว ไอ้น้ำข้างล่างน่าเป็นน้ำเปรี้ยวแน่นอน อันนี้กินไม่ได้นะครับ น่าจะเป็นสลาม ผสมสองสี ดูยังไงก็ยูนิคอร์นแต่ถ้าลองม้วนๆแล้วมาตั้งด้านหน้าผม โดยที่ไม่บอกว่ามันคืออะไร ผมก็อยากจะลองเอาลิ้นแตะๆดูนะครับ และเห็นน้องๆคอมเมนต์กันมานะ ว่าพี่จริงๆแล้วเนี่ยสลามมันใส่กลิ่นด้วย อันนี้น่ากลัวผมแบบแล้วกูจะแยกยังไงวะ ถ้าเป็นคนฝากกดไลค์คลิปนี้ให้ถึง
ทุกคนค่ะคลิปนี้ขอลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์
10,000 ไลค์บางทีผมอาจไปหาขนมมาลองรีวิวแบบ
กด subscribe นะคะ บ๊ายบาย ยังไม่ได้กินขนมเลย
ขนมอีก10 ชนิดอะไรอย่างเงี้ยก็อยากดูนะ
วันนี้อิ่ม บ๊ายบาย
ขอของที่เป็นสี